เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับตาครม.ไฟเขียวประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ พรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ จับตาครม.ไฟเขียว ประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สี่ วงเงิน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ลุ้นรับเงินประกันราคาสูงสุด นัดโอนเงินส่วนต่างปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีที่รายได้ลดลงจากที่เกษตรกรควรจะได้รับนะคะ และช่วยลดผลกระทบในการดำเนินชีวิต ล่าสุดวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ แหล่งข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อัปเดตว่าในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ โครงการประกันรายได้ยางพาราปี สี่ วงเงิน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยเป็นการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่กับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เจ้าของสวนผู้เช่าผู้ทำ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย และคนกรีดยาง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ รายคิดเป็นพื้นที่ปลูกยาง รวม สิบแปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดห้าเก้า ไร่ ซึ่งเป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วนะคะ ทั้งนี้กำหนดราคาประกันผลผลิตยางแต่ละชนิด ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมโดยแบ่งสัดส่วนรายได้ เจ้าของสวนร้อยละหกสิบ และคนกรีดร้อยละสี่สิบ ของรายได้ทั้งหมดนะคะ รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้ สอง เดือน คือตุลาคมและพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณโครงการรวม เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาทนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเห็นชอบแล้ว คาดว่าจะสามารถเริ่มจ่ายเงินประกันรายได้ ถึงมือชาวสวนยางปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ยังเห็นชอบสนับสนุนสินเชื่อ เป็นเงินหมุนเวียนให้กับผู้ประกอบการกิจการไม้ยางพาราและผลิตภัณฑ์นะคะ ระยะที่สอง ในวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ทางสมาคมธุรกิจไม้ยางพาราไทย มีการปรับราคาไม้เพิ่ม จากเดิมจากราคาเดิมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ปรับราคาใหม่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน โดยมีเงื่อนไขคือกยท.จะต้องจ่ายเงินชดเชยดอกเบี้ยให้เร็วขึ้น โดยใช้เงินจากกองทุนพัฒนายางพาราตามมาตรา สี่สิบเก้า ในวงเล็บ สาม เพื่อชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการไปก่อน แล้วกยท.จึงขอรับการจัดสรรงบประมาณชดเชยคืนจากรัฐบาลต่อไป สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่ได้ที่เว็บไซต์นะคะ เช่นเดียวกับเกษตรกรยางพาราชาวสวน สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราแบบอัปเดตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใต้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ อัปเดตวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ จับตาครม.ไฟเขียว ประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ วงเงินกว่า เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท